เงาเลยอะ น้ำยาอะไรไม่รู้ สวัสดีนะทุกคน วันนี้ก็ มีเวลาว่างครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอารถเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฮะ ก็เลย ได้กรองมาใหม่ครับผม สั่งกรองมาใหม่นะ ให้บริษัทสั่งมาให้ครับ อันละประมาณ 400 เหรียญนะ หรือประมาณ หมื่นกว่าบาทครับ เนื่องจากว่า นี่ฮะ ฝาครอบหายครับ ผมเปลี่ยนกรองไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว ไม่รู้ช่างเก่าลืมใส่หรือเปล่านะ ผมก็เลยหาฝาครอบไม่ได้ครับ เลยต้องสั่งยกเบ้าครับผมเนี่ย มาพร้อมกรองนะ 400 เหรียญนะหมื่นกว่าบาทของ Peterbilt ครับผม เบิกจากศูนย์ นี่ก็แดดร่มลมตกละ ก็เลย ได้โอกาสเปลี่ยนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอารถเข้าไป เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง พอดีนี่ เจ้าของรถคันนั้น เดินมาถามว่าเขามีของดีมาให้อะไรเงี้ยนี่ รถเขา ผมถามว่าอะไรเขาบอกที่น้ำยาปัดล้อครับ ซึ่งดีมากนะ เดี๋ยวผมจะลองฉีดให้ดูเดี๋ยวพามาดูรถเขาก่อน สวยไหมฮะ นี่รูปหล่อครับผม 389 เครื่องแคทครับ เฟรมแดงด้วยนะแหม่ เดี๋ยวจะรีบเปลี่ยนเลยพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วเดี๋ยวมืด นี่คอยน้ำยานี้มาทุกคนดู ดีมากเลย ดูนะ ทุกคนดูนะ ปัดมาเมื่อกี้หน่อยหนึ่งเห็นไหม ดูความแตกต่างครับ เดี๋ยวผมจะฉีดตรงนี้ให้ดูตรงนี้ดีกว่า นี่ถูไปแป๊บเดียวเองนะ ดูฮะ ดูดิ เงาเลยอะ น้ำยาอะไรไม่รู้ เข้ามาแบ่งให้ <laughs> เหลืออยู่เกือบครึ่งขวดกว่าอยู่นะ ใช้ได้เดี๋ยวมีเวลาว่างๆจะขัดครับ ใช้ดีก็จะสั่งมาเพิ่ม นี่ก็เดี๋ยวจะรีบถอยเสร็จ ตอนนี้ก็ได้ออกมาแล้วครับ กองนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนนะทุกคน ยังไม่ได้เก่าเลย ใครเข้ามาแล้วคันหนึ่ง มารอรับโหลดกันพรุ่งนี้ครับ โหลดเกลือออกจากนี่ นี่ก็วิ่งไปทั้งหมดประมาณ17,000 โลแล้วครับ ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องละ ปกติผมจะเปลี่ยนอยู่ไม่เกิน แถวๆไม่เกิน 18,000 ครับ ก็จะเปลี่ยนทีนึง ค่าเปลี่ยนก็จะอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทเกือบ20,000ครับ เกือบ 20,000 เป็นน้ำมันของเชลนะโรเทลล่า 15W40 จำนวน 41 ลิตรครับผม ใจหลัง แป๊บเดียวมืดแล้วทุกคน นี่ใส่แต่รถยนต์ แต่ลมอยู่ข้างใต้ครับ ที่นี่จะแยกกันนะครับ แต่ลมจะอยู่ตรงข้างบนหลังคานี่ที่กดปุ่ม ดึงสาย แต่ตรงพวงมาลัยจะเป็นแต่รถเล็กธรรมดานะครับ โถ่เฮ้ยประแจผิดอัน เบอร์14 อันนี้ถอดกรองเก่าเก็บไว้เพราะว่าเพิ่งใช้ นี่น้ำยาดีเว้ย อันนี้เก็บไว้ใช้เอาผ้ามาให้ด้วย2ผืน อันนี้ก็เสร็จแล้วทุกคนฟ้ามืดพอดีครับ เดี๋ยวจะเข้ามาอาบน้ำอาบท่าครับผม เพิ่งทานข้าวเสร็จเมื่อกี้ย่างสเต็กข้างหลังพอดี เอา กระทะเข้ามาล้างครับ ล้างไม้ล้างมือแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปเอาผ้ามาอาบน้ำ โอ้ย พรุ่งนี้ก็ ว่าจะทำอะไรมั่ง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เอาหางนี้ไปเปลี่ยนขาช้างนะครับงวงช้างอะไรนะที่เขาเรียก ขามันงอตอนที่ผมไปรับมารอบที่แล้วนะ คน drop ตู้น่าจะหนักแล้วเป็นตรงเนินครับ ขางอก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเข้าไปซ่อม ก็ยังไม่รู้ว่าเสร็จกี่โมงก็เสร็จกี่โมงก็เดี๋ยวออกรับโหลดตอนนั้นแหละแล้วก็วิ่ง เดี๋ยวดูครับอาทิตย์นี้ถ้า มีงานให้ช่วยเหลือก็จะวิ่งนะถ้าไม่มีหรือไม่ยุ่งก็ผ่านบ้านผมก็จะเข้าบ้านสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้นี่ก็ออกมาเป็นเวลา1อาทิตย์ เนี่ยเข้าอาทิตย์ที่2โน่นี่อาทิตย์ที่2แล้วดิ ใช่อาทิตย์จะเข้าอาทิตย์ที่2แล้วครับก็ให้ทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าขอตัวไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะเหนื่อย สวัสดีครับ